ตัว True นะครับเรามีการทำ preview นะครับภาพรวม quarter 1ต้องบอกว่าเริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกมากขึ้นนะครับถ้ามองในฝั่งของตัว norm นะครับเราคิดว่าจะขาดทุนปกติลดลงอยู่ที่ประมาณเหลือประมาณ570ล้านบาทนะครับลดลงจาก quarter 1ปีที่แล้วที่อยู่ที่ประมาณ 1,800 กว่าๆนะครับแล้วก็ลดลงจาก quarter 4ที่อยู่ประมาณ 1,800 นะครับหลักๆมาจากทั้งสองขาเลยทั้งขาของรายได้นะครับที่ยังคงได้อานิสงส์ต่อเนื่องจากการแข่งขันและราคาลดลงแล้วก็ True เองก็พยายามโฟกัสในฝั่งของตัวลูกค้าที่เป็นกลุ่มคุณภาพมากขึ้นที่ทางของ ARPU เองเนี่ยณตอนนี้มันเป็นขาขึ้นทั้งในฝั่งของตัวมือถือแล้วก็เน็ตบ้านเลยนะครับถ้ามือถือเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในลักษณะของ year on year ครั้งแรกนะครับประมาณ6บาทนะครับจากปีที่แล้วนะครับมาอยู่ที่206บาทนะครับแล้วก็ QQ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ2บาทนะครับในฝั่งของตัว ARPU เน็ตบ้านเนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะครับหลักๆเลยเป็นเพราะว่าให้ส่วนลดแก่ลูกค้าน้อยลงตอนนี้เนี่ย starting ในแง่ของตัวแพ็กเกจสำหรับตัวเน็ตบ้านก็คือ599นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เริ่มเห็นในแง่ของตัว ARPU ของเน็ตบ้านเนี่ยจะเข้าไปใกล้ๆกับราคา starting มากขึ้นนะครับ ในฝั่งการคุมต้นทุนก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับพัฒนาการที่เป็นsynergy เนี่ยมีเชิงบวก2เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยก็คือการทำ single gig นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือการรวมโครงข่ายกันนะครับที่อยู่ใกล้กันก็จะปิดโครงข่ายที่ซ้ำซ้อนออกไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังทำ run ต่อเนื่องนะครับกับอีกเรื่องนึงก็มีการปรับโครงสร้างในเรื่องของการคิดค่าคอมกับ กลุ่มผู้ขายรายย่อยนะครับใหม่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้เขา save ในแง่ของตัวค่าใช้จ่าย Agent A to Sale ไปได้นะครับจุดเด่นใน quarter นี้จึงเป็นทั้งในฝั่งของตัวรายได้นะครับที่เราคิดว่ารายได้บริการเนี่ยจะโตประมาณ 6% year on year นะครับสูงกว่าเป้าที่เขาตั้งไว้ประมาณ 3-4% แล้วก็ ในฝั่งของ EBITDA เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 19% นะครับสูงกว่าเป้าที่เขาตั้งไว้เช่นเดียวกันที่โตประมาณ 9-11% โมเมนตัมหลังจากนี้เนี่ยต้องบอกว่า Q2 เราคิดว่าอาจจะ soft ตัวลงเพราะว่าเป็น ช่วง seasonal นะครับที่อาจจะไม่ได้มีฤดูการท่องเที่ยวที่เด่นกับช่วงเหมือนกับช่วง quarter 4แล้ว quarter 1นะครับ แต่ภาพทั้งปีเนี่ยเราคิดว่ายังเห็นในแง่ของตัวพัฒนาการที่จะเป็นเชิงบวกต่อเนื่องขาดทุนสุทธิเนี่ยเราคิดว่าจะขาดทุนลดลงเหลือประมาณ 5,000 ล้านบาทแต่ต้องบอกว่าณตัวเลขณตอนนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสเกิด upside ได้นะครับจุดเด่นที่เราเห็นได้ใน quarter 1ก็คือการคุม SG&A to Sale นะครับซึ่งตัวเลขณ quarter 1เนี่ยเขาเหลืออยู่ที่ประมาณ 12.3% นะครับขณะที่เรา forecast ทั้งปีว่าด้วยความที่เขาอยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างมันอาจจะยังอยู่ในเลเวลใกล้เคียงกับปีที่แล้วประมาณ 15% นะครับแต่ต้องบอกว่าณตอนนี้ถ้าเขายังคุมได้ดีเหมือนกับ quarter 1เนี่ย ก็ทำให้ earning มีโอกาสเกิด upside ได้จากเรื่องนี้นะครับโดยSG&A ที่ลดลงประมาณ100 basis point เนี่ยจะมีผลต่อ target price ก็คือประมาณ60 สตางค์นะครับในฝั่งของตัวอีกเรื่องนึงที่เราอยากให้ไว้ก็คือไทม์ไลน์การประมูลถ้าประมูลได้เร็วการ save cost นะครับในแง่ของตัวต้นทุนค่าคลื่นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเร็วเช่นเดียวกัน ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ในแง่ของตัวคลื่นที่มาจาก NT เนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อปีประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาท การ save cost ในอนาคตถ้าใช้ต้นทุนการประมูลใหม่นะครับที่ใช้รอบล่าสุดเนี่ยเราคิดว่าจะ save ได้ประมาณสูงสุดก็คือประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาทต่อปีเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เรามองว่าแม้ว่าปัจจุบัน upside จำกัดนะครับแต่เราคิดว่าหุ้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะไปได้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำจะเป็นในลักษณะของการรอซื้ออ่อนตัวนะครับ โดยtiming ในแง่ของการปรับ คำแนะนำเพิ่มขึ้นก็คือรอความชัดเจนด้าน upside นะครับ ก็สำหรับตัว TRUE ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับก็โดยสรุป TRUE สั้นๆ ง่ายๆ 3 ประเด็นนะครับ เรื่องแรกคาดการณ์ขาดทุนไตรมาส 1เนี่ย น้อยกว่าที่เราคิดไว้เดิมนะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่ดีเนี่ยจะเป็น upside ในระยะถัดไปด้วยนะครับโดยเฉพาะขาของ SG&A นะครับ เรื่องที่2นะครับรายได้ยังทำได้ดีนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ย upside อีกด้านหนึ่งของต้นทุนคือเรื่องคลื่นนะครับปกติเวลาประมูลคลื่นหรือได้คลื่นใหม่ๆมาเนี่ยผู้ประกอบการในกลุ่มสื่อสารเนี่ยต้องถือครองคลื่นระยะเวลาหนึ่งนะครับสักอาจจะ 10-15 ปีนะครับแล้วแต่ว่าได้มาในรูปแบบไหนนะครับ พออันเนี้ยในช่วงระยะถัดไปเนี่ยจะถึงการประมูลนำคลื่นที่มีอยู่เดิมเนี่ยมาประมูลใหม่นะครับซึ่งไอ้ของเก่าที่มันแพงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะประมูลได้ในราคาถูกลงนะครับอย่างน้อยเราดูโครงสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยผู้เล่นน้อยลงภาพดังกล่าวเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดค่อนข้างเชื่อแหละว่าต้นทุนจะลดลงนะครับอันนี้เป็น upside สำคัญที่อยากให้ตามดูของ TRUE นะครับ โดยรวมนะครับหุ้น TRUE พี่นัทมองภาพว่าจริงๆค่อนข้างจะ outperform มาแล้วนะครับก็เลยแนะนำให้รอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับหุ้นหลักท่านใดท่านอยากซื้อเพื่อลงทุนในกลุ่มสื่อสารตอนนี้ให้ดู Advance ไปก่อนนะครับอันนี้คือข้อสรุปนะครับเชิงกลยุทธ์ก็ คิดเหมือนกันนะครับก็ TRUE รอซื้ออ่อนตัวได้นะครับยังอยู่บนธีมหลักที่น่าสนใจนะครับส่วน Advance ก็เล่นในฐานะ laggard play นะครับวันนี้ขอบคุณพี่นัทมากครับ